ค่ะบ้านงานนวดแอฟริกาใต้วันนี้มาเที่ยวตลาดนัดมือสองอีกแล้วมาดูลูกฉันท่านผู้ชม ตายแล้วหล่อนค่ะไม่ตะมุตะมิ ไม่หนาวเลยใช่ไหม <laughs> แล้วมันนัดกันใส่สั้นด้วยนะทุกคนโอ้โห ท่านผู้ชมพวกมันก็ยังจะใส่สั้นกันนะทุกท่าน <laughs> โอ้โหหล่อนชัว <laughs> ไปดูของกันท่านผู้ชมไปเหยียบขี้ตมกันฟ้าฝนด้วยนะคะวันนี้ ฟ้าฝนแต่ก็ ออกมาเที่ยวซื้อของกันค่ะ
มาตลาดนัดไม่ต้องอะไรมากนะคะ
อุ้ยฉันก็ เอารองเท้ามาใส่ขี้โคลน
มาตลาดนัดไม่ต้องแต่งอะไรมากค่ะ
หล่อนแบบ
มาตลาดนัดก็แบบนี้เท่านี้พอ
ฟรี ฟรีมากเลย
เกือบแตกเกิด
ไปไป
อะไรไป โอเค International ผู้ชายลดให้ด้วยจะบอกไว้ให้ไม่สวยหรอกแต่ไม่เคยขาด
โอ้ อุ้ยยายได้ของเยอะเลยนะผู้ชม <laughs> ซื้อปลั๊กนะคะ
You're still gonna pay for your eggs, né?
โอเคไหมแล้ว <laughs> เราซื้อของที่มันมีตำหนิมาจากร้านค้านะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ใช่ว่าของหมดอายุนะเป็นของที่มีตำหนิที่ร้านเขาส่งออกมาราคาถูกท่านผู้ชมสามารถมาซื้อมาหาได้นะคะ
เนี่ยมีหุ้นส่วนกับเจ้าของร้านเปล่า
อะไรนะคะหล่อนได้ขนมคุกกี
<laughs> มีหุ้นส่วนกับเจ้าของร้านใช่ไหม
้
No.
<laughs> อร่อย
อืม
ซื้อกับคนดำนะคะวันเนี้ย
See, bigger.
ได้เยอะท่านผู้ชมได้เยอะ
Only one.
ข้าวต้มขนม
<laughs>
<laughs> คุกกี้ กาแฟ
One is enough. She's too much handful already.
<laughs>
Huh?
คุณนายกำลังเลือกของนะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้คุณนายซื้ออะไร <laughs> น่าจะเป็นถุงมือเหรอโอ้ยถุงมืออุ่นๆท่านผู้ชมเพราะมันหนาวแล้วต้องการถุงมือ
Contact this.
โอเค love see you follow you now
จะให้ดู ไม่ได้เยอะหรอกแต่เขาแถมไผ่
ว้ายยายสิฝึกสมองบัดนี้ละเนาะว้ายพี่น้อง
อุตส่าห์บ่เว้าบ่ปากจังไดมาแถมไผ่ให้กัน
ถึงใจหลาย
เปล่าเมื่อบาทเท่านั้นตัว
<laughs> ได้แล้วได้ถุงมือด้วยเนาะหนาวๆแบบนี้ถูกใจ
ถุงมือก็ได้ 5 บาท
5 บาท <laughs> ถูกมากเธอ
5 แรน บอกเลยไม่ได้อะไรหรอกเต็มมือแล้วตอนนี้
เออ เต็มมือแล้วไปไปไปต่อนี่ยังไม่แค่ร้านแรกก็หมดตังค์แล้วนะ
แล้วยังไม่หมดนะ
<laughs> ไปแค่ร้านแรก
เราต้องไปต่ออีกแล้วนะ
<laughs> โอ้ยขำ
บอกว่าจะไม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ซื้อไม่ซื้อบอกว่าไม่ซื้อ
เต็มมือแล้วนะ
เออไม่ซื้ออยู่เรื่อย